มายืนตรงนี้ตัวละครแบบนี้กับด่านที่ ใช่ chapter สามไม่ต้องพูดมากทำเพลงแล้วไปกันเลยรู้กันอยู่แล้วนี่ผมไม่ต้องพูดอะไรมากกว่าแล้วใช่ไหมเพราะวิธีเล่นเรารู้กันอยู่แล้วเนาะซ่อนตัวตายตายตายใช่ใช่ทุกอย่างไม่แค่ตายไปไหนกันนะทำไมเขาทำไมเขากลับกันมา อ๋อเราลืมถังสี <laughs> ถังสีถังสีถังสีขอถังสีด้วยครับสีแดงเหมือนเดิมนะครับเปิดไอดีนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะของใหม่เหรอท่อส่งออกซิเจนอ๋อ เจอหนึ่งอย่างแล้วแล้วท่อนี่คือท่ออะไรอ่ะเอาความสงสัยทิ้งไปก่อนตอนนี้เอาสีแดงก่อนโอ้ทั้งดับเพลิงแล้ว red ล่ะหลังๆมาห้องเป็นสีเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะเฮ้ยเจอแล้ว red เปิดฉากด้วยสีแดงสุดร้อนแรงตามด้วยสีอะไรสี orange ข้างในมี blue โอเค red กับ blue อยู่ด้วยกันจำไว้แบบนี้ก็พอไอตัวแดกสีมาไหมอ่ะไม่มาก็ดีนะเราไม่ชอบเจ้าเลยนายตัวเล็กก็จริงแต่นายน่ารำคาญเหลือเกินติดติดติดนี่คืออะไรวะ safe zone กลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมาอีกแล้วโอ้โหกลับมาที่เดิมชีวิตติดที่เดิมเอ้ยเดี๋ยวหน้าจอบ่งบอกถึงสิ่งอันตรายอยู่ไหนอยู่ไหนไม่รู้เราซ่อนแล้วเราซ่อนแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วหาสีส้มก่อน เฮ้ยมันล่องหนได้เมื่อกี้มันล่องหนได้นะแวบๆรู้สึกตัวมันจางๆอ่ะอ๋อความสามารถเรานี่ก็ล่องหนได้ว่ะแต่มันก็ยังมีจอแจ๊บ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 อยู่นะมันก็ยังไม่ค่อยช่วยถ้ามันแจ๊บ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 ไม่ได้ดิแล้วแบบมาเป็นล่องหนอ่ะและเห็นเห็นแค่แสงบนหัวมันอ่ะโอ้โหแบบนั้นยากจัดเลยนะน่ะแล้วส้มไปไหนวะส้ม วันนี้จะเจอไหมในสีส้มเนี่ยโอ้ยห้องอะไรอ่ะ โอ้ ห้องกุญแจห้องเลื่อยโอ้โหเยอะไปหมดเลยฮะโอ้โหมีใช้ฮุกอีกต่างหากโอ้เหมือนของเล่นใหม่เต็มไปหมดเลยเว้ยเอามันไปได้ปะเนี่ยโอ้สถาปัตยกรรมปลาใส่แว่นตัวใส่แต่ตาสั้นอีกแล้วราชากบแต่ตอนนี้ไอ้พวกเนี้ยไม่สำคัญที่สำคัญคือสีส้มเอ้ยเจอแล้วโอ้โห มันอยู่สุดขอบ map เลยปะนี่อ่า โอเคเจอแล้ว ทีนี้เป็นสีเหลืองเหรอเวลาเหลืองอยู่ส่วนไหนของ map วะไม่รู้เลยครับและแท่งอุ้ยเราเจอทางออกว่ะสิบหกแท่งถึงจะเจอทางออกแล้วว่าเรานี้มันค่อนข้างง่ายกว่า chapter สองไหมอ่ะเพราะมันมีตัวเดียวมันไม่มีตัวที่สองแล้วอ่ะโอ้สุดยอดเลยเจอสีเหลืองเลยด้วยเย้โอ้โหพวกนี้มี hook แล้วหมดเลยนะโอ้โห obby อีกแล้ววิมาแนวไทยๆเลยเว้ยดอกบัวเฮ้ยจ้ะเฮ้ยแต่ง่ายอยู่นะเนี่ยง่ายอยู่นะเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เออมีทางยากด้วยทำไมอ่ะอ๋อโอ้โหมันมาพร้อมกับสีเทลทุกรอบเลยเว้ย obby เว้ยมันจะลุกลักอะไรกันขนาดนั้นวะทำไมต้องมาสองครั้งไม้เลื่อยถ้าเราหา Easter egg อ่ะมันต้องมีห้องที่ใช้ไม้เลื่อยแน่ๆแหละแต่คือแบบโอ้ จะหาเจอไหมอ่ะถ่ายไปแล้วกันเอาถ่ายยาวฮะเอาห้องอะไรวะเนี่ย นี่ห้องอะไรวะเนี่ยห้องยิงเป้าเหรออ๋อเป็นสีดำสีแดงสีเขียวต้องกด E เพื่ออะไร interact ต้องกดเปิดอะไรวะเราไม่รู้เราไม่รู้อ๋อเข้าใจแล้วกดเปิดอะไรกดเปิดบันไดนี่เอง อ๋อมันมามันมามันมาสัมผัสได้ว่ามันมาแล้วอืมชัดเจนชัดเจนเลยจอนี้ชัดเจนเลย โอ้ ไฟนำทางกลับมาเหรอกลับมาแล้วก็กลับงั้นอ่ะ เล่นอะไรกันเนี่ย เอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าววักว่ามีใครเปิดทางให้ยังอ่ะโอเคมันเปิดทางให้แล้วเอาวะอีตัวเอกไม่หาแล้วมันหาไม่เจอใครหาเจอก็ ไปไขข่าวความลับเอานะไปแล้วจ้า กินของกรีนเฮ้ยโจ มันเข้ามาได้ปะเข้ามาไม่ได้เสร็จสิครับวันนี้โอ้ยเพื่อนเดินไปไหนอ่ะ อ๋อโอเคมันตามเพื่อนนี่เองโอ้โหหน้าตาน่ากลัวเหลือเกิน อ้าวเพื่อนตายค้างเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเพื่อนตายค้างอ่ะอ้าวหายไปแล้วถ้าเพื่อนตายก็ไปมาอยู่แถวนี้ดิทำไมเราสัมผัสอะไรไม่ได้เลยสัมผัสโอ้สัมผัสได้แล้ว sixth sense ห้องกินพอดีเลยห้องกินขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อย ยี่ถังดับเพลิงถังดับเพลิงขอไปฉีดพ่นไฟนะครับแถวไหนมันไฟมันเฮ้ยเฮ้ยจอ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 ยังไม่ทันได้ฉีดเลยเลยจอมาแล้วจอมาแล้วจอมาก่อนเลยจอมาก่อนเลยแวบแวบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซ่อนตัวปุ๊บปั๊บซิกแซกซิกแซกเอออยู่ตรงไหนวะตรงไหนไฟลุกอยู่อะไฟลุกอยู่ที่ใด ที่ใดหา safe zone แถว safe zone นักจะมีห้อง Easter egg เนาะใช่ไหมเราคิดไปเองปะไม่ได้คิดไปเองเนาะนี่ไงห้อง Easter egg อ๋อแต่เป็นห้องเป้าเราไม่มีปืนอ่ะถ้ายิงถ้ามีปืนอ่ะยิงมันเถอะไอตัวที่เดินตามเรายิงมันดีกว่าอีกใครอยากได้ถังดับเพลิงไหมครับต้องการดับไฟที่ใด นักผจญเพลิงอย่างเรามาช่วยแล้วห้องนี้ห้องอะไรอะห้องอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะห้องอะไรไม่เข้าใจ แล้วก็ไปหาทางดับเพลิงยังไม่เจอแต่เจอห้องตัดไอ้นี่แล้วข้างในเป็นบ้านไม้ฟืนนี่เองนี่ไงเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงบ้านต้นไม้เรียบร้อย Easter egg ผ่านแล้วหนึ่งฮ่าฮ่า easy แต่ตอนเนี้ยอยากใช้ถังโว้ยไฟมันลุกที่ไหนเนี่ยบนหัวหรือเปล่าใช่เลยบนหัวเราชัวร์เลยไฟลุกอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจอแป๊บแป๊บจอแป๊บแป๊บอ่ะไม่เผามานานไม่โผล่มาจอแป๊บแป๊บอ่ะโอ้ยเจอเพื่อนร่วมชะตากรรมตามนายไปแล้วกันเราหาเองไม่เจอแล้วว่ะท้อแล้วเนี่ยไปด้วยไปด้วยอ๋อเจอแล้วหาเองตั้งนานไม่เจอตามนายมาเจอเลยโอ้ยห้องเถวไปด้วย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 รอเราด้วยรอเราด้วยนายไปไหนอ่ะแวบซ่อนตอนตามนายเลยเอาว่ะตามติดชีวิตแอมโมเน่อาร์ชแอนเจโล เราจะตามนายไปนายไปไหนเราไปด้วยไม่เห็นมันใกล้ขนาดนี้มานานแล้ววะหัวมีไฟด้วยมันหัวมันอย่างกับไฟ chapter สองที่เราเจอมาแน่นายไปไหนเราไปด้วยโอ้ยไอหมอนี่มันจำทางแม่นโอเคเราตามถูกคนแล้วแหละโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันพิ้วจัดเลยเฮ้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 ยมันพิ้ว obby มากมันพิ้ว obby มาก ฮะมันหายอ่ะ ไม่ผิวนี่หว่าโอ้ชักโฟว่าชักสุดได้แล้ว hook เหรอเรานี่เป็น hook อ๋อ hook เราเจอห้อง Easter egg ด้วยแหละแต่เราคงหามันไม่เจอแล้วแหละตอนนี้ห้อง hook คือห้องอันนั้นเลยอ่ะไอห้องตรงกลางที่ต้องใช้อันนั้นเปิดอ่ะมันง่ายนั่นอ่ะโอ้ยจ้ามันมาแล้ว เฮ้ยเอาข้างในนี้มีอะไรให้เข้าไปด้วยเอ้าห้องดับเพลิงโอ้โหเวรกรรมข้างในมีอะไรอ่ะโต๊ะทำงานอ่าโต๊ะทำงานมันกำลังเครียดกันอยู่ไงเพราะไฟลุกเฮ้ยมันรอเราเปล่าเนี่ยอาร์คแอนเจโลนายรอเราใช่ปะชัดเลยเราจะไปเป็นเพื่อนนายเองโอ้โหคนโคแตกโอ้เราเห็นมาแล้วโอ้เจ้าเราซ่อนตามเขาเลยเขาทำยังไงเราตามตามเขาเลยก๊อปปี้ก๊อปปี้ไปเฮ้ยอาร์คแอนเจโลนายทำอะไรเนี่ยมันมาแล้วนะอาร์คแอนเจโล อาร์คแอนเจโล รอกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์เอนเจโลจอมันจอมันอู้แวบเอ้าอู้แต่วันนี้ยังเสียน่ะอ๋อห้องอะไรวะเนี่ยมุดได้ปะเข้าไม่ได้ห้องหนูหนูจัดโอเคเดี๋ยวอาร์เอนเจโลเอาอาร์เอนเจโลหายไปแล้วไม่ได้รอเราเหรอเราคิดไปเองเหรอเนี่ยโอ้ อาร์เอนเจโล อาร์เอนเจโลไม่มาแต่รู้สึกมีคนมาแทนมัน เหงาเลยพอไม่มีอาร์คแองเจโลแล้วเหงาเลยอ๋อก็ทำไมอาร์คแองเจโลมันพลิ้วโอ้โหดูมันดิหกร้อยสามสิบเจ็ด win แล้วว่ะข้อเสียดายเลยอ่ะเราตามมันไม่ทันถ้าเราตามมันทันนี่มันคงผ่านแล้วผ่านไป easy easy อ่ะ มันตามกลับมา มันตามกลับมา เราก็ออกทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวทุกคนดูนี่อะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแวว แล้วมันก็จะกลับมาแล้วก็ซ่อนตัว แล้วมันก็ไปแล้วก็ออกมาแล้วก็กลับมา ซ่อนตัวกลับมาไหมไปแล้วนะกลับมาไหมไม่กลับแล้วเหรอแหมนึกว่าจะกลับมา ห้องที่ต้องใช้ hook ห้องนี้แหละยิง hook ไปฟิว here we go อ้าว here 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 we go อ้าวอาร์ตแอนเจโล นายจะรีบเล่นไปไหนวะ ไม่รอเพื่อเสพบรรยากาศสักหน่อยอ่ะไม่ไปด้วยกันอ่ะไม่เหงาหรือไงอ่ะเราเหงาแล้วโว้ยตามหาบูครับตามหาบูครับบูอยู่แถวนี้ไหมครับโอ้ยนายสีเดียวกันเราเลยนายพิวไหมนายชื่ออะไรไหน N A P หนึ่งเจ็ดเหรอ N A P หนึ่งเจ็ดอุ้ย win สิบ win แล้วนายพริ้วนายพิ้วตามไปด้วยเรามีแค่สอง win แปลว่านายพิ้วฟเราเราตามนายไป เอ๊ะ จอมันกระปิ๊บกระปิ๊บแล้วนะนายจ๋าอู้มันพริ้วเอาวันนี้มันพริ้วดีนะที่ตามเข้ามาโอ้เก็บเก็บสีอะไรอ่ะเอ้าสีอะไรเนี่ยที่นี่สีอะไรเนี่ยไม่รู้แหละเราตามนายไปฟิวชั่น คนนำทางคนใหม่ของเรา let's go เย้ เราตามเธอเลยแหละเธอพา let's go แล้วก็ let's go อ่ะเขาใจดีเขาใจดีเขาไม่เหมือนอาร์ตแองเจโลตามยาวๆชิงยาวชิงยาวแบบนี้ชิงยาวลอดยาวเหมือนนำทางเหมือนรู้ทางเราได้นายพรานแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวอ๋อเขารออ๋อเขาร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 อโอ้โหเจ๊คนนี้เขาน่ารักเลยอ่ะห้องห้องนี้คือทำอะไรอ๋อ obby เหรอโอ้โหเรือชีวิตติดเรืออะไรขนาดนั้นวะ ยอ อ่ะ ยอ ขอโทษขอโทษเราขอโทษโอ้ยเราได้ปืนเลเซอร์มาแล้วป้างป้างป้างเรารอเจ๊ดิแป้วแป้วแป้วเอาไปยิงไอพีนั่นเลยแป้วไอพีไล่โอ้ยพีนี่ไง ghost พอดีเลยแป้ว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 ห้องกุญแจตรงนี้ห้องกุญแจด้วยเจ๊ตามเจ๊ไปเอา ghost แป้ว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  เขาคงงงอะอะไรวะเดินตามทุกฝีก้าวเลยใครวะเพื่อนกันเหรอก็ไม่แล้วตามมาทำไมวะ <laughs> เจ๊ เอาตายเจ๊ เจ๊รอดเหรอโอ้โหเจ๊รอดเราตายเวรกรรมโอ้ยเจอห้องยิงเป้าพอดีเลยนี่มันเป็นแผนมันเป็นแผนมันเป็นแผนห้องยิงเป้าคือห้องปลูกต้นไม้เหรอปลูกทำไมอะแล้วมีอันนี้เพื่ออะไรอะไม่เข้าใจเราไม่เคยเข้าใจในเรื่องเกมนี้อยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยเราเสียคนนำทางเราไปอีกแล้ว ยิงเป้าที่ไหนวะเนี่ยเจ๊ เราคิดถึงเจ๊เหลือเกินเราต้องมายิงเป้าที่ไหนหากเจ๊ยังอยู่ขอให้เจ๊ตอบหน่อยนะเจ๊ไม่ตอบเพราะเราไม่ได้ถามไง
Hi.
อาร์คแองเจโลเมื่อกี้เราจะอาร์คแองเจโลอาร์คแองเจโลยังไม่ผ่านไปเหรออ๋ออาร์คแองเจโลหกร้อยสามสิบเจ็ด win แล้วเฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นใหม่เขาเริ่มเล่นใหม่อีกแล้วในโอ้ในขณะที่เรายังไม่ได้สัก win พี่เขาเล่นใหม่อีกแล้วเซียนแบบไม่มีขอบเขตส่วนเราก็กากแบบไม่มีขอบเขตเช่นกันตามมาเปล่ากลับมาเปล่าไม่กลับมานะเราไปนะไปนะบ๊ายบายจะหาเจอไหมเนี่ยที่ยิงเป้าเนี่ยหาอะไรเจอบ้างเนี่ยกับแบบเนี้ยแบบนี้แม่งหลงจริงอาร์คแองเจโล มันพาใครมาวะโอเคมันพาไอ้นี่มาอีกแล้วเอาเจ๊โอ้โหเจ๊ได้สีอะไรไปแล้วอ่ะเอ๊ะสีส้มเหรอหรือว่าเจ๊ผ่านแล้วก็สิบ win อยู่นี่นะแต่ทำไมเจ๊เปลี่ยนเป็นสีส้มอ่ะโอ้เจ๊ยิงเป้าพอดีเลยโอ้โหขนาดเจ๊เจ๊ยังช่วยเราอีกว่ะเจ๊โคตรใจดีเลยเราเนี่ยสีชมพูครับสีชมพูเราเห็นบ่อยเลยนะตอนที่เราไม่ต้องการมันอะแต่ตอนนี้ก็คงเหมือนเดิมไม่เห็นละทุกสิ่งทุกอย่างจะมองไม่เห็นเมื่อไม่ต้องการมันอะไรมาเราเห็นแวบๆเราซ่อนตัวก่อน เห็นแต่แสงไฟไม่เห็นตัวมันเลยอารับเบียวเพื่อนกันนี่นะ เย่เย่เย่ โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊สีเหลืองเหรอ ใช่ปะเจ๊สีเหลืองจริงๆนะเอ้าหรือเจ๊ตายวะใช่ไหมหรือเจ๊ตายวะแล้วเจ๊ไม่มีหัวใจใช่ไหมเจ๊มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ว่าเจ๊แตก ซึ่งเจ๊จะแตกอีกแล้วน่ะ เจ๊จะแตกอีกแล้วน่ะเจ๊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 ดูตามดูเจ๊ตามดูเจ๊รอดไหมอู้รอดเราจะแตกเองแบบ งาบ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 ปากงาบงาบงาบเลยไปไกลๆสักทีเถอะครับไปนะเจ๊ไม่ใช่พวกเดียวกับเราอีกต่อไปแล้วเจ๊มันแค่ yellow อ่ะ <laughs> เจ๊เจ๊ไปแล้วไม่ใช่เราไปแล้วห้อง pink อยู่ไหนมันเคยหาเจออะไรบ้างตอนที่ต้องการไม่เข้าใจ safe zone ไงหาเจอทุกรอบเลยมันสร้างเขาคนสร้างเขาสร้างมาเก่งดีเหมือนกันนะเขาสร้างยังไงให้เราหาเจอแต่ safe zone วะเนี่ยคนอื่นเป็นไหมเนี่ยอันตรายไม่ชอบชอบความปลอดภัย pink โอ้โหเหมือนตาเห็นเอ้าฮะเฮ้ยโอ้ปัญหาแล้ว <laughs> ปัญหาแล้วเดี๋ยวนะห้องกุญแจแล้วเหรอห้องกุญแจนี่คือสุดท้ายแล้วปะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเหรอมันมีสิบสี่แท่งนี่เอ๊ะกุญแจมันอยู่ไอ้ตรงห้องอ๋อนี่ห้องอะไรเอ้าพอดีเลยห้องกุญแจเจอแล้ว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 ห้องเซิร์ฟเวอร์ว่ะนี่ห้องเซิร์ฟเวอร์ว่ะแต่ประเด็นคือเรามีไอ้แท่งไม้สิบสี่แท่งเองว่ะถ้าห้องกุญแจคือสิบห้าเราขาดหนึ่งปะเนี่ยเวแล้วเอาพี่โค้ดยังอยู่เลยห้องกุญแจ ห้องกุญแจ แท่งสีขาดสองห้องกุญแจก็หนึ่งเป็นไหนอีกหนึ่งวะเนี่ย หรือห้องกุญแจจะไม่ใช่ห้องสุดท้ายแล้วว่ะเอ้าเวรกรรมไม่มีใครเปิดให้ด้วย โอ้โหเจ๊ยืนนิ่งเลยไอ้แองเจโลมันผ่านอีกแล้วว่ะมันหกสี่เก้า win แล้วว่ะมันผ่านไวมากไอ้นี่มันเซียนเรายังไม่ผ่านเลยอ่ะเออไม้ขึ้นสักที กว่าจะไปเปิดจนครบไม่มีใครเปิดเลยสักคนห้องกุญแจจ้า สิบห้าชัดเลยชัดเลยเราขาดหนึ่งอันชัดเลยห้องไหนวะเนี่ยเราไม่ผ่านเราไม่ไม่ไปเอาห้องไหนมาวะเวลาเวลาเวลาเราว่าเราก็เก็บมาทุกอันแล้วนี่ว่าห้องไหนที่เราไม่ได้เอามาวะเนี่ยเอาเวลา วเราไม่ได้เข้าซอกไหนอยู่วะซอกไหนที่เราไม่ได้เข้าวะซอกนี้ซอกนั้นหนักพอไม่ผ่านดิกันนี้หาอันสุดท้ายไม่เจอ
A few moments later.
นานแค่ไหนแค่ไหนเรียกนานไม่รู้รู้แค่ว่าเราแตกเป็นหลายรอบมากกว่าจะครบสิบหกแท่งเนี่ย โคตรนานในที่สุดได้แล้วได้สีขาวมาสักทีหวังว่า chapter อื่นมันคงไม่แปลงแปลงยี่สิบแท่งนะแบบนั้นโคตรยากเลยอ้าวอ้าวรู้สึกได้เราสัมผัสเจนเจนสัมผัสได้เอ้าสึกอยู่นี่อีกเจนหลอกเออไม่เอานะมาตายตอนจบก็ไม่เอานะ safe zone อยู่ไหนวะเนี่ยคิดถึง safe zone แล้วอะ safe zone จ๋า Come on safe zone ทางนี้หรือเปล่าโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ เย้ผ่านสักทีผ่านสักทีไว้ คิดถึงแล้วเกินไว้ไว้ หนึ่งสี่เอาไปแล้วต่อไปสองแต่จริงๆมันก็เปลี่ยนทุกรอบหรือเปล่าวะนี่อะไรอ่ะกิ่งก้านสาขาของใครอ๋อรอบนี้นับเลขไวมากเลยอ่ะสามสองหนึ่งโอ้ทะเลเราควรไปไหนอ่ะโต๊ะเคลื่อนเหรอมาโต๊ะเคลื่อนเอาติดถ้างั้นรอบนี้เราควรไปไหนอะทุกทีมันจะมาแบบให้เราไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็เออแล้วก็ฆ่าเราแบบเนี้ยแต่รอบนี้คือทะเลตีความไงอะเฮ้ยเอาละทุกคนฮะในที่สุดก็เล่นจบเฮ้ยหน้ามืดจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามืดจังเล่นจบแล้ว chapter สามถ้ามีอัปเดตก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้จบไปแล้วซึ่งพอจบรอบนี้เราไม่เข้าใจความหมายของคลื่นทะเลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องมีการตีความหมายอะไรกันละมั้งและสนุกกันก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้านล่างด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะเล่นมาสี่ part แล้วกับเกมนี้ไม่น่าเชื่อวันนี้ก็บ๊ายบายนะทุกคน
I sing my song, my tones, it's nearly dawn. There's a lot of things to see.